สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide ที่เต็มไปด้วยสีสันวันนี้นะคะเป็นรายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์
เนี่ยวัน
ผลงาน และศาสตร์ความรู้วิชาฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัตนอัศกุลโกวิทนะคะ
ครับ
หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่ออาจารย์หม่า ทุกวันเราก็จะ
นะ
นำ บทเรียนนะคะ ถ้าไม่ใช่บทเรียนก็จะเป็นความรู้ที่นี่เปิดเพลงทำไมคะเนี่ย
อ๋อมาจากเครื่องปั่นก็หาเอ๊ะมันดังมาจากตรงไหน
ค่ะ
แล้วดูเขามีไปเรียนฮวงจุ้ยที่เมืองจีน
อ๋อ
9 วัน
9 วัน 10 คืน
เรียนในเมืองไทยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
70,000 กว่า
ประมาณนั้นแหละก็แล้วมันรวมกันมันเหมือนไปเที่ยวมากกว่า
เออ ค่ะ
อ่ะวันนี้ในวันอาทิตย์นะเราก็ทำงานทำการกันอยู่เป็นปกตินะคือปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอแหละก็ดูตามความเหมาะสมแล้วก็
ค่ะ ก็
ช่วงนี้ก็ยังเป็นเรียบเรียบเคียงเคียงนะรอบๆกรุงเทพและปริมณฑลเอาจังหวัดใกล้เคียงก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเราเก็บงานทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วก็จะเริ่มขยายวงออกไปได้มีโอกาสไปค้างคืนที่ต่างจังหวัดกันบ้าง
อืม
ก็ FC ที่รอนะอย่างที่ป๋าเคยคุยไว้ก่อนนี้ก็คือโซนระยอง นะระยอง
ค่ะ
ชลบุรีระยองเนี่ย
จันทบุรี
จันทร์ชลบุรีก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับว่า
ตราด ตราดจะไปถึงไหมเนี่ย
จะให้ท่านอาจารย์เขาตราดนี่ไม่ถึงไกลไปถ้าไปตราดนี่ต้องไปทั้งอาทิตย์เลยนะ เดี๋ยวก็จะพยายามไปให้อาจจะ2 วัน 3 วันก็ จัดการไปตามงานที่มีแล้วกันนะครับส่วนช่วงนี้ก็ยังติดต่อเข้ามาได้นะประชาสัมพันธ์กันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็การทำฮวงจุ้ยปัจจุบันนี้ในการออกไปตรวจฮวงจุ้ยนะครับก็ทำงานโดยทีมงานท่านอาจารย์หม่าเหมือนเดิมนะครับ มีพวกเรานะ5ประสานเนี่ยนะแล้วก็มีคุณหมอเป็นผู้นำทีมไปเราก็จะออกตรวจให้ ก็ใช้วิชาความรู้ของท่านอาจารย์อันนี้ที่ภาษาทีมงานเราเรียกว่าแบบพื้นฐานมากๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพื้นฐานที่ท่านอาจารย์เคยสอนไว้นั่นก็คือแก้ไขให้ทุกบ้านนั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆปรับให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากนั้นก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็อยากจะได้ พิเศษหรือมากมายยังไงก็ว่ากันไป
จะใช้วิชาขั้นสูงเคล็ดชั้นสูงค่อยคุยกัน
นะครับ ก็ค่อยคุยกันแต่ว่ายังไงก็พื้นฐานเนี่ยเหมือนเมื่อวานที่ป๋าสอนเนี่ยนะแค่พื้นฐานของทางฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เนี่ยก็ทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นพื้นฐานคืออะไรนะเมื่อวานที่สอนไปคือบ้านสะอาดสว่าง
นะคะ
โล่งสะอาดสว่างจะมีสภาวะบ้านเป็นหยาง
มากกว่าหยิน
พอมีสภาวะที่เป็นหยางหยางกับหยางจะดึงดูดกัน นะหยางเนี่ยคือความเป็นมงคลเพราะฉะนั้นถ้าบ้านเราสะอาดสว่างเป็นระเบียบ
ค่ะ
มันก็จะดึงดูดความเป็นมงคลมาให้มาหาเรา หรือบ้านที่มีคนอยู่เยอะๆบ้านน้อยคนอยู่เยอะที่อาจารย์บอกว่าเป็นมงคลเพราะว่ามันอุดมไปด้วยหยาง
ค่ะ
พอหยางปุ๊บมันก็จะดึงดูดความเป็นหยาง คนเนี่ยหรือมีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะ active แต่ถ้ามันเป็นหยินมืดสกปรกชื้นแฉะคนน้อย อ่ะ ไม่เคลื่อนไหวก็จะเป็นสภาวะหยินหยินก็จะดึงดูดหยินหยินก็คือความตกต่ำเสื่อมถอยเพราะฉะนั้นยิ่งมืดก็ยิ่งถอยยิ่งมืดก็ยิ่งถอยนะเพราะฉะนั้นแก้ไขง่ายๆเนี่ยอันนี้คือพื้นฐาน101นะวิชาฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าทำบ้านให้สะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ
ส่วนใครถ้ารู้สึกว่าถ้าเป็นวิชาการฮวงจุ้ยขั้นสูงแล้วงงจังเลย
อืม
ไม่เข้าใจเลยยากจังเลยเข็มทิศก็จับไม่เป็นนะคะทิศไหนเป็นอะไรก็ยังงงอยู่นะคะก็จริงๆแล้วอยากจะให้มาลองเรียนคอร์สเร่งรัดนะคะเรื่องเกี่ยวกับการจัดบ้านอย่างไรให้เฮงให้ปังในยุค9นะคะ
อืม อ่า ใช่นะ
เราจะสอนเรื่องการจัดบ้าน ให้เอาง่ายๆคือกลับบ้านไปจัดบ้านได้เลย
เออ
ไม่ต้องสนใจว่าอะไรเป็นยังไงชื่อเรียกอะไรนะคะไม่ต้องสนใจเราบอกเลยนะเราจะบอกเลยว่าห้องโถงควรจะเป็นยังไงห้องรับแขกควรจะเป็นยังไงถ้าใครมีห้องอาหารหรือว่าตำแหน่งตั้งโต๊ะอาหารควรจะเป็นยังไงครัวควรจะเป็นยังไงที่นอนควรจะเป็นยังไงและถ้าเราไม่สามารถเลือกได้เราจะวางเตียงนอนตรงไหนที่จะได้รับพลังมากที่สุดและเป็นมงคลมากที่สุด
อ่ะ ถูกต้อง นะ
อันนี้คือตัวอย่างที่คอร์สเร่งรัดที่เราตั้งใจว่าเราจะสอนนะคะเรื่องการจัดบ้าน
นะ ก็ประมาณวันที่ 22
จะเป็นวันเสาร์ที่ 22 นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่
22 23
23 เราจะเรียนเริ่มกันที่ครึ่งบ่ายวันเสาร์นะคะซึ่งตามปกติแล้วเวลาเราเรียนกันที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเนี่ยเราก็จะ
อืม
กินข้าวเย็นแล้วเราก็เรียนต่อด้วยนะคะ
นะ
เรียนรอบดึกด้วยเป็นนักเรียนรอบดึกด้วยแล้วก็เรียนต่อทั้งวันในวันอาทิตย์แล้วก็รับรองเลยว่าการันตีเลยว่าถ้าคุณกลับบ้านไปแล้วคุณจัดบ้านเองได้แน่นอน
อ่า แล้วก็ทำให้เฮงขึ้นให้ปังขึ้นให้ชีวิตดีขึ้นนะ
ใช่ค่ะส่วนวันนี้นะคะเรามาทำงาน
เดี๋ยวก่อน
ที่
ถ้าเรื่องเรียนสนใจก็ติดต่อไปที่
ครับ อ๋อลืมไป รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
รีสอร์ทที่ภูเขานะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น
Wonder Mountain Resort จ้ะ
Wonder Mountain Resort หลายคนถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อนะเราจะ
ค่ะ
go inter นะเราจะไปอินเตอร์ international <laughs> อ่ะนะติดต่อไปได้ที่น้องปุ้ย
นี่ พูด international นี่คิดถึงอะไรวะคิดถึงทีวี
นะติดต่อไปที่รีสอร์ทของชื่อว่าภูเขานะครับ
นั่งเรียบร้อยสิคะ
เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้เนี่ยเรียกว่าเปิดปลานพลังมากเกินไปนะคะพลังรั่วไหล
ไม่ได้ครับ ผมเป็นประเภทชอบรับพลัง <laughs> หนีไม่ค่อยได้นะฮะ อ้าว หันก็ไม่ใช่หนีก็ไม่ได้พยายามต้องนั่งอย่างนั้นแล้วก็อยู่อย่างนั้น
อ่า วันนี้เรามาอยู่ในออฟฟิศนะคะก็
มาทำงาน
เจ้าบ้านเชิญมาจากออฟฟิศนะคะทีนี้ในออฟฟิศเนี่ยสีสันหนึ่งที่โดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคือสีแดงและสีดำนะคะทีนี้ตามปกติแล้วในวิชาฮวงจุ้ยพื้นฐานของท่านอาจารย์เนี่ยสีถือว่าเป็นพลังงานแบบหนึ่งนะคะ
เชิญมาตรวจ คือสีแดง ดำ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยก็คือมันมีพลังงานนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วมัน
มันเป็นการกระทบกันของแสงและทำให้เกิดคลื่นแสงแบบใดแบบหนึ่งขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นสีก็มีความเกี่ยวข้องกันมากกับห้าธาตุด้วยและก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
อืม
เกิดพลังความรู้สึกต่างๆนะถ้าเกิดว่าเป็นวิชาการ
ใช่ ก็
วิชาเช่นศิลปะบำบัดเนี่ยเขาจะบอกได้เลยว่าถ้าคุณชอบสีแบบไหนหรือคุณใช้สีแบบไหนในการวาดภาพเนี่ยจะนำพาอารมณ์หรือว่าความรู้สึกหรือการเจ็บป่วยของคุณไปทางไหนได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นข้อยืนยันอย่างหนึ่งว่าสีมีอิทธิพลอย่างยิ่งนะคะ
อืม นะ
ในการใช้ชีวิตของเรานะคะซึ่ง
ใช่การตัดสินใจการใช้ชีวิตแล้วก็อารมณ์ภายในความรู้สึกภายใน
ค่ะ
ซึ่งในฮวงจุ้ยก็กำหนดไว้แล้วนะครับก็โดยหลักการก็คือยึดตามหลักของ5ธาตุนะครับ
ค่ะ ใช่
ดินก็คือสีเหลืองเอาง่ายๆนะสี earth tone
ค่ะ
นะโลหะคือสีขาวสีเงินสีทองนะน้ำคือน้ำเงินฟ้า เทาดำอย่างนี้นะ
อืม อะไรก็ตามที่ทำให้เราคิดถึงธาตุน้ำเช่น
แล้ว แล้วก็ไม้
รวมไปถึงสีเขียวน้ำทะเลนะคะสีเทอร์ควอยซ์
เทอร์ควอย แล้วก็ธาตุไม้ก็พวกสีเขียวต่างๆรวมไปจนถึงน้ำตาลด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลโทนไม้
น้ำตาลโทนไม้
ให้ความรู้สึกอบอุ่นและนุ่มนวล
นั่นแหละแล้วก็สุดท้ายก็คือสีธาตุไฟ
ค่ะ
ก็คือม่วงส้มแดง
ม่วงที่เจิดจ้า ถ้าม่วงปนน้ำเงินมากไปก็สามารถกลายเป็นธาตุน้ำได้เช่นเดียวกัน
ส้มก็ นะเพราะฉะนั้นก็เอาแบบขอบเขตนะที
และสีแดงไฟแน่นอนไฟ 100%
นี้แดง ครับ ไฟแล้วก็ไฟแรงด้วยนะครับ
ถูกต้องทีนี้
คือเนี่ยย้อนกลับไปถึงเมื่อวานที่ป๋าสอนเลยนะเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่า
ค่ะ
ทำไมเราถึงเข้าใจเพราะว่าเมื่อก่อนอาจารย์สอนเราว่าพื้นฐานเนี่ยการใช้สีต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีสมดุลของหยินหยางเป็นหลัก
อืม อืม
นะเพราะว่าห้าธาตุเนี่ยเขาเกิดมาจากหยินหยาง
ค่ะ
นะครับถ้าสมดุลนี้มันเหมาะมันก็จะเกิดพลังที่เป็นมงคลเราเรียกว่าพลังมังกร แต่ถ้าสมดุลหยินหยางเนี่ยมันไม่เหมาะมันขาดไปหรือมันโดดไปอย่างเช่นแดงหมดเลย
อืม
มันทำให้อารมณ์ร้อนทำให้เกิดสภาวะความเป็นหยางสูงเกิน ก็เสียสมดุลอันนี้ก็ใช้ไม่ได้
อืม
หรือสีที่มันขัดแย้งกันอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่า
ค่ะ
คอนทราสต์ของสีเหลืองกับดำดูใหม่ๆจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร
อืม ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นานๆจะทำให้เป็นคนขี้หงุดหงิด
อืม
นะเพราะสีเหลืองคือธาตุดินสีดำคือธาตุน้ำแล้วมันพิฆาตกัน
อืม
มันทำให้เกิดพลังที่เป็นอัปมงคลแล้วพอเราเข้าไปรับพลังอัปมงคลนั้นนานพอเราจะเป็นคนขี้หงุดหงิด
แล้วจะทำให้เราหงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์แปรปรวนนะคะ
อืม อืม
เช่นเดียวกันกับสีแดงและสีดำนะคะเพราะว่าสีแดงและสีดำเนี่ยเป็นสีสุดโต่งของแต่ละธาตุนะคะเพราะสีดำเนี่ยคือทั้งหมดของธาตุน้ำจริงๆเป็นน้ำ
อืม ถูก
100% นะคะ
อืม
ในขณะที่สีแดงเนี่ยก็เป็นไฟ 100%
ใช่
เวลาน้ำกับไฟปะทะกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ก็
มันเขาเรียกว่าลองนะถ้าก่อกองไฟแล้วมีน้ำสาดน้ำเข้าไปมันจะระเบิดลงฟุบนะคะมันจะระเบิดขึ้นมาแทนนะแทนที่ไฟจะดับนะไม่
อ่า ถูก อ่า ถูก
แต่ทีนี้ด้วยความแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดลักษณะปะทะกันของพลังขึ้นมา
อ่า พลังมันก็จะไม่นิ่งมันก็จะปั่นป่วนตลอดเวลาและการอยู่ในพื้นที่ที่มีสภาวะสีแบบนี้จะทำให้เรามีเรื่องแก้ปัญหาตลอดเวลา
อืม ค่ะ
มีเรื่องหงุดหงิดเข้ามา
จุกจิก
มันจะไม่นิ่งพลังมันจะไม่นิ่งมันจะเป็นคลื่นเหมือนกับการระเบิดตลอดเวลา
และก็จะทำให้เสียหายไปถึงเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องเพราะว่าพออารมณ์ไม่ดีปุ๊บทุกอย่างในการตัดสินใจในการคิดในการมันก็จะผิดพลาดไปหมดเลย
อีกคู่สีหนึ่ง
ร้อนด้วยใช่ เหงื่อตกเลย
ค่ะอีกคู่สีหนึ่งที่จริงๆแล้วเราต้องห้ามมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขัดแย้งกัน 100% แต่ว่าเราต้องห้ามเลยคือคู่สีนี้ค่ะ
อ่า สี สีขาวแดง
แดงขาวเพราะอะไรนะคะเพราะว่า
อ่า มันจะให้ความรู้สึกว่า
คือ
ไปต่อไม่ได้
คืออย่างนี้ค่ะโดยเขาเรียกว่าอะไรนะ โดยที่มันเป็นคู่สี ที่ถูกใช้กันอย่าง
เออ สากล
แพร่หลาย
เออ
และเป็นที่ยอมรับกันโดยจิตใต้สำนึกของมนุษย์ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นสีแดงขาวจะหมายถึงคำว่า
ใช่ ใช่ หยุด
หยุด พอสต็อปปุนะคะไม่ไปแล้วห้ามใช่ไหมคะ
เออ อ่า ห้าม เออ ใช่
หรือว่าอาจจะเป็นอันตรายใช่ไหมแดงขาวเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
คู่สีแดงขาวเวลาไปอยู่ที่ไหนเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าหยุดไม่เอา อันตราย
อืม
ไม่ได้ ดังนั้นการใช้คู่สีแดงขาวในพื้นที่หรือว่าในหน้าประตูนะคะหรือว่าแม้แต่มีเส้นแดงขาว
ในบ้าน อะไรก็ตามแหละเออ
คาดอยู่ด้านหน้าเนี่ย จะทำให้เกิดภาวะหยุดชะงักและปฏิเสธพลังขึ้นมาทันทีนะคะ
ใช่ พลังก็ไม่สามารถจะเคลื่อนที่เข้ามาได้นะครับเพราะว่าพลังเนี่ยเหมือนเด็ก
ใช่
เห็นสัญลักษณ์ก็จะเชื่อฟัง
ค่ะ
นะครับจริงๆเนี่ยนี่บอกเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับสีแดงนะถ้าเราเห็นธงสีแดง ที่บริเวณชายหาด นะครับนั่นคือหาดนั้นห้ามลงน้ำ
เป็นอันตรายเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่
ดังนั้นเวลาใช้ การตกแต่งพื้นที่พยายามอย่าใช้สีแดงคู่สีขาว
ใช่
หรือแม้แต่ผนังขาวและมีโซฟาสีแดงตัวเดียวตั้งอยู่นะคะ
ก็ไม่ได้
หรือแม้แต่พื้นขาวตัวอักษรสีแดง
ก็ไม่ดี
หรือว่าพื้นแดงตัวอักษรสีขาว
อืม
ไม่ควรนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแดงทอง
อ่า
แดงเงิน
อ่า
อันเนี้ยถือว่าเป็นคู่มงคลที่จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นอาถรรพ์ทำให้เกิดความรุ่งเรือง
ใช่ ถูกต้องนะคะก็เลือกใช้ให้ดีก่อนนะคะในการตกแต่งพื้นที่ใดๆถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้นะเราอยากจะแก้ว่าเฮ้ยทุกวันนี้เนี่ยขอบเสาเราสีแดงในขณะที่เราใช้ผนังสีขาวนะคะ
ใช่
เราแก้ยังไงดีป๋า
มันมีสองวิธีง่ายๆหนึ่งก็คือโดยปกติการใช้สีเนี่ยถ้ามันขัดแย้งกัน เราจะทำให้มันเติมสีหนึ่งเข้าไปทำให้มันกลายเป็น ชุดเดียวกัน
ค่ะ
อย่างเช่น ไฟแล้วก็โลหะ นั้นถ้าเราเติมดินเข้าไประหว่างตรงกลางมันก็จะเป็นไฟดินโลหะ อย่างนี้
ก็คือทอนความเป็นธาตุไฟลงไป
ถูกอาจจะเพิ่มสีเหลืองเข้าไป
ค่ะ
สักเล็กน้อยก็จะกลายเป็นแดงเหลืองขาวจอดได้แต่ต้องระวัง
<laughs> โอเคหรือนะคะเราจะเปลี่ยนสีขาวให้เป็นสีเทาอ่อนๆหรือว่าเป็นสีที่เป็น
อ่า
earth tone ไปเลยก็ได้นะคะก็คือให้ความแดงนั้นเนี่ยกลายเป็นสีธาตุดินซะหรือเปลี่ยนเสาสีแดงให้เป็นสี
เออ
ในกลุ่มเดียวกันกับ
อืม
earth tone ซะก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเสากลมแล้วเป็นสีแดงอยู่ในบ้านนะคะจะกลายเป็นอาถรรพ์แบบหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ว่า
ใช่ อืม อ่า
มีธูปแท่งเดียวอยู่กลางบ้านนั่นยิ่งเป็นอันตรายหนักเข้าไปใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีเสาสีแดงอยู่ในบ้านเปลี่ยนสีใหม่ดีกว่านะคะเปลี่ยนเสาสีแดงนั้นเป็นสีอื่นโดยเฉพาะให้เป็นสีกลุ่มธาตุดินจะดีที่สุดนะคะ
น่ะ นะ เอาความรู้แบบนี้หาเรียนได้ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหม่าทุกวันเสาร์นะครับตอนนี้กำลังสอนถึงเรื่องพื้นฐานให้เราเข้าใจเรื่องสภาวะของพลังสีสันต่างๆก็คือพลังต่างๆเนี่ยเราจะได้เข้าใจไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันนะจะได้เข้าใจไปด้วยกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเรียนต่อเนื่องที่เรียนต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้น
เสาร์หน้า
ความรู้ก็จะเพิ่มเติมไปเรื่อยเสาร์หน้าก็จะเรียนเรื่องของ
จะเป็นเรื่องถนน
ถนน
นะคะ
ซึ่งเป็นตัว
เส้นทางนำพลัง
เป็นที่นำพาของพลังเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรูปแบบของพลังที่มงคลและไม่มงคลสรุปอยู่ในถนนด้วย
ข้อสำคัญที่สุดนะคะเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนนะคะตรวจ ATK มาด้วยนะคะ
อ่า อ่า
เวลานำบัตรประชาชนไปลงนำทะเบียนแล้วก็จะได้รับแจกเป็นของที่ระลึกนะคะเพราะฉะนั้น ก็สามารถพิมพ์หาใน Google ได้เลยอาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะคะ
อ่า เนี่ย
แล้วก็พบกันในวันพรุ่งนี้รายการเดิมเวลาเดิมสวัสดีค่ะ
อ้าว ครับ